มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญยอห์น บทที่สิบสี่ ข้อที่ยี่สิบเอ็ด ถึงข้อที่ยี่สิบหกความว่า เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า ผู้ที่มีบทบัญญัติของเราและปฏิบัติตามผู้นั้นรักเรา และผู้ที่รักเรา พระบิดาของเราก็จะทรงรักเขา และเราเองก็จะรักเขา และจะแสดงตนแก่เขา ยูดาส มิใช่ยูดาสอิสคาริโอต ทูลพระองค์ว่า พระเจ้าข้าทำไมพระองค์ทรงต้องการแสดงพระองค์แก่พวกเรา แต่ไม่แสดงพระองค์แก่โลก พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่า ผู้ใดรักเรา ผู้นั้นจะปฏิบัติตามวาจาของเรา พระบิดาของเราจะทรงรักเขา และพระบิดาจะเสด็จพร้อมกับเรามาหาเขา จะทรงพำนักอยู่กับเขา ผู้ที่ไม่รักเราก็ไม่ปฏิบัติตามวาจาของเรา วาจาที่ท่านได้ยินนี้ไม่ใช่วาจาของเรา แต่เป็นของพระบิดาผู้ทรงส่งเรามา เราบอกสิ่งเหล่านี้ให้ท่านฟัง ขณะที่เรายังอยู่กับท่าน แต่พระผู้ช่วยเหลือ คือพระจิตเจ้า ที่พระบิดา จะทรงส่งมาในนามของเรานั้น จะทรงสอนท่านทุกสิ่ง และ จะทรงให้ท่านระลึกถึงทุกสิ่งที่เราเคยบอกท่าน ผู้ใด รักเรา ผู้นั้นจะปฏิบัติตามวาจาของเรา พระบิดาของเราจะทรงรักเขา พระบิดาจะเสด็จพร้อมกับเรา มาหาเขา จะทรงพำนักอยู่กับเขา คุณผู้ฟังครับ วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ตรัสว่าผู้ที่ติดตามพระองค์ย่อม แสดงออกถึงความรักต่อพระองค์ โดยการเชื่อฟังพระเจ้า ความรักไม่ใช่แค่วาจาไม่ใช่แค่คำพูดครับ แต่เป็นกิจการที่แสดงออกกิจการที่อุทิศตัวเองและ การกระทำ คุณผู้ฟังครับเนื่องจากว่าบรรดาอัครสาวกในครั้งนั้น ยังคงคาดหวัง ให้ พระผู้ไถ่ ก่อตั้งอาณาจักรฝ่ายโลก ก่อตั้งดินแดนปกครองฝ่ายโลก และโค่นล้มอาณาจักรโรมัน พวกเขาจึงไม่เข้าใจที่พระเยซูเจ้าไม่ได้ประกาศให้โลกรู้ว่าพระองค์เป็นพระผู้ไถ่ วันนี้ ยูดาสซึ่งไม่ใช่ยูดาสอิสคาริโอสทูลพระองค์ว่า พระเจ้าข้าทำไมพระองค์ทรงต้องการแสดงพระองค์แก่เราแต่ไม่แสดงพระองค์แก่โลก นับตั้งแต่ พระองค์มาอยู่กับบรรดาอัครสาวก มาจนถึงวันนี้พวกเขายังไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ ที่พระเยซูเจ้าไม่ได้ประกาศพระองค์ให้โลกได้รับรู้ ไม่ได้ประกาศว่าพระองค์เองคือพระผู้ไถ่ ตัวจริงเสียงจริง คุณผู้ฟังครับ พระเยซูเจ้าพระองค์ได้สัญญากับบรรดาอัครสาวกของพระองค์ว่า พระจิตเจ้า พระจิตเจ้าจะทรงช่วยให้พวกเขาจดจำทุกสิ่งที่พระองค์สอน จะทำให้บรรดาอัครสาวกจำทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสอน และ จะระลึกถึงพระองค์ เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังวันนี้บทพระวรสารก็เชิญชวนเรา ปฏิบัติตามวาจาของพระองค์เพราะพระองค์ ได้ทรงสัญญากับเราว่าจะสถิตอยู่กับเราและจะช่วยเหลือเรา โดยพระจิตเจ้า ผู้ใดรักเรา ผู้นั้นจะปฏิบัติตามวาจาของเรา พระบิดาของเราจะทรงรักเขา พระบิดาจะเสด็จมาพร้อมกับเรามาหาเขา จะทรงพำนักอยู่กับเขา ผู้ที่ไม่รักเราก็ไม่ปฏิบัติตามวาจาของเรา วาจาที่ท่านได้ยินนี้ไม่ใช่วาจาของเรา แต่เป็นของพระบิดาผู้ทรงส่งเรามา เราบอกสิ่งเหล่านี้ให้ท่านได้ฟังขณะที่เรายังอยู่กับท่าน แต่พระผู้ช่วยเหลือคือพระจิตเจ้า ที่พระบิดาจะทรงส่งมาในนามของเรานั้น จะทรงสอนท่านทุกสิ่ง และจะทรงให้ท่าน ระลึกถึงทุกสิ่งที่เราเคยบอกท่าน ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรท่านสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาที และทุกลมหายใจประสงค์เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ